นะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนมันหุมครับ นี่มาหาส่องเห็ด ครั้งแรกครับลำปางส่องเห็ด ดูเขาจะเป็นยังไง เจอหรือไม่ เจอไหมครับ เห็ดอะไรนี่ เยอะเลยนะ เก็บไปก่อน ออกแดงๆน่าจะได้กินแหละ แต่มันบานไปซะส่วนใหญ่เลย หลายดอกอยู่นะ เห็นแล้วก็เก็บหมดแล้วครับนี่ มันก็ออกมาหลายวันแล้วนะครับนี่ แต่พอดีว่าผมไม่สบายนะครับ ออกล่าไม่ได้ วันนี้กำลังหาย ก็เลย ออก ออกมาส่องกับเขาเนี่ยมองยากอยู่นะเห็นไหม มันมีอะไรขาวๆด้วยไม่รู้ เดี๋ยวเจอ หมูใหญ่ๆงามๆเดี๋ยวค่อยถ่ายครับ อืม เจอแล้วครับ เห็ดตะไคร้ ฝั่งที่บอกค่อยงามแต่ฝั่งนี้ยังงามเลย โอ้ย ขมิ้น เห็ดขมิ้น
เฮ็ดเขามี
ดอกงามดีอะ ดอกอ้วนๆดิ โอ้เยอะเลยเนี่ย
ได้สามลูกหลายพุ่นมาแล้วอ่ะ
อ่ะนครอยู่หลายพุ่นอยู่ไง
ไปเอามาทางนี้
ได้อยู่ครับ
โน่นได้เฮ็ดหอมสองใบ
ไปตัวตังเลยอ่ะ เดี๋ยวเก็บให้เขามีนิดหน่อยนึงไง ดอกมันงามเฮ้ย อย่างงามครับ ดอกใจอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาเก็บครับ เดี๋ยวเขาจะย้ายที่ละลุงเขาจะย้ายที่ครับ เราไม่รู้ที่ ตามเขาไปก่อน เงียบงาม อืม งามงามของเท นี่รอยเขากวาดไปก็มีนะ นี่ นี่ พอได้อยู่พอได้อยู่ นี่ อืม อืม อยู่ใต้ใบไม้อ่ะ นี่คืออะไรครับเนี่ย เนี่ย ไม่รู้จักไม่กินไม่เอา มาสี่ดอกแล้ว แต่ดอกเขาใหญ่เท่าไหร่ ดอกน่ารักน่ารักอะ รุ่นผัดอร่อย นี่หนึ่งดอกครับ มันปกอยู่นี่ เนี่ยผมว่าอย่างนูนๆเนาะ เขี่ยดู เห็ดหอม เห็ดลม โอ้ยหอมสดๆเนี่ย หมดเต็มเลย นี่ฮะมันนูนๆเนี่ย เดี๋ยวไปกุดดู ค่อยๆส่องไปฮะ ส่องเห็ดกลางคืนนี่ส่องเลี้ยวนี่บ่ค่อยเจอแล้วฮะ นี่ช้าๆหน่อย เห็ดอะไร เห็ดแป้งฮะแข็งๆเอา อย่างเนี่ย เอา ใจอะ ขาวๆเนี่ยมูโอ้
ไม่ได้ไล่ก่อน
เจออีกดอกแล้ว โอ้ยขาหัก ไม่เป็นไร ขามันอ่อนละ มีหมูไหม มีตูมไหม ตูไม่มีเลย อ๋อบานดอกเดียว มาเจอ ขาวๆนี่ ข้างในนี่ เดี๋ยวว่าผมจะเรียกเห็ดออนเห็ดกำปังนะครับนี่ งามเลย แต่เอายากกันหนาม ข้างบนนี่คือหนาม ชุดล็อตแรกเต็มกำ นี่ดอกนี่ โอ้ยดอกใหญ่เลยนี่ นี่ดอกนี่ นี่ ดอกกำลังออกแล้วแข็งๆ ข้างหลังก็ยังมีก่อน ข้างหลังก็มี นู่นนู่นนู่น รอยเขาเคลียร์ครับ นี่น่าจะเป็นในน้ำเขาไปเห็น นี่หนามเล็บแมวด้วย อะไรล่ะ อุ้ย อุ้ย <laughs> ตะแกก่อน ตะแกก่อน แล้วนี่ฮะติดมือนี่ อ่ะสองเล็บ อะไร หน่อไม้เขียวแล้วกัน ลูกคอนเตียวลงไปหลุมป่ะ น่ะลูกคอนเตียวลงไปหลุมฮะ
นั่นนั่นนั่นดูก่อน
น่าไฟปะ
ใช่ไหม
วะวะ
นี่เอาไฟสองอย่างเนาะ นั่นเหรอ
ฮะ
ไฟสองไฟสองไฟกะ
เอออันนี้ไฟโทรศัพท์อย่า
อืม นี่คือความพูด
น่าผ่านไฟมาหมัดพูดนะ
เฮ็ดเนี่ย
กระปัง เห็ดออนเห็ดกระปังนั่นนะ
กำปังนั่นน่ะ
ครับม่วงม่วงอ่ะ
อ๋อให้กำปังมันนักกะ
อืมเป็นหมูเลยแหละ
หมดอ่ะ
หมูตะนามกำลังเอาก็ปืนแย่เนี่ย
มันเป็นจีก่อน
ตึงจีตึงบ้านน่ะน้องซ้อพอหรอ ไปอีกอ่ะ โอ้ล่ะ
ไม่
บุญเอาป่าน้ำนี่เลย
อยู่ป่าน้ำบนโล
ว่าเขาปูนก้อนกับปออันนี้แล้วนะ
อืม
ลูกคอนปะไฟข้ามไปหลายปะ นึ่งนี่แข็งดีนะงอดก็งอดอ่ะ นี่พอได้อยู่แน่เลยตัวนี้ หมูเดียวนี่ หมดละไม่เห็นละ ไปไหนมง เห็ดลม หนึ่งจี
นี่ก็ไม่หุดลมก็
ได้มาจีนึงเนี่ยกำลังได้เนี่ย งามอยู่นะ จีใหญ่ๆ ตุ่มๆ มันกำลังแมนนะ ส่องเห็นขาวๆนิดเดียวครับ เจอ หนึ่งจี นี่ ดอกค่อยงามเท่าไหร่ ดอกหนุ่มๆพอเก่งนะครับ ลองดูแถวนี้ก่อนนู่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 น นู่นนู่น นี่ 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 หนูหนอกก็งาม เห็ดดอกนี้ก็งาม มีตุ่มๆไหม มีตุ่มๆอีกไหม เดี๋ยวต้องนั่งส่องเนาะ ใต้ใบไม้ ไม่เห็นแล้ว ฝั่งนี้ มีหมดละ เจอนี่มันดอกหนึ่ง ตอนนี้ไฟก็เริ่มมอยละใกล้จะหมดแล้วไฟ ไม่มีหมูนะ ไฟก็แทบจะบาเห็นแล้ว พอสรุป พอได้เก่ง
นี่ก็
พอได้เก่งอยู่ ไปเจอเห็ดน้อยๆนี่มา หอมขนาดนี้เนี่ย กลิ่นโคตรหอมเลย
โอ้นั่นนั่นนะ
อืม ดูดิอันนี้นี่คัดแต่เห็ดลมล้วนๆดู เห็ดอื่นไม่ปนเลยนี่งามๆนะครับ เนี่ย
เนี่ยมันเห่าเอ้ย
ยี่บ่หายเนาะ
อืม นี่มันแก่ ขึ้นเจ้าห่วยอ่ะ เนาะซาให้ซาขาด